จะร้องเพลงอะไรเนาะคุณทัศนีก็ขอตัว ขอด้วยนะคะ ผมเป็นไงบ้างครับคุณยายมาแล้วทั้งสองบ้านเลย ขอบคุณค่ะมาทั้งเต็มสอง user เลยขอบคุณครับผม เจ๊ทองจันทร์ก็สวัสดี <laughs> ไปกล้องหลังแล้ว ก็ทำคลิปก็ขอให้ปังๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆ user นะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆ user นะคะคุณทัศนีได้เวลาลงแล้วจ้ะเพื่อนๆอ่าขอนอนฟังเพลงเสียงเพราะมาก เป็นเสียงแหบๆสั่นๆค่ะคุณทัศนี โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุยนะคะเนาะ เพื่อนๆก็เอาที่สะดวกตามสบายวัวนะคะเนาะ เนื้อวัวสด ก็เปิดทำการทุกวันนะคะเพื่อนๆ เป็นอ่า ชื่อใหม่ โอ้มันไปเอาภาพเก่าจะใส่เนาะมาลง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีระบบ เอ ไอ สวัสดีระบบ Facebook ลูกสองแล้วนั่น ลูกสองแล้วนั่นนั่น แขกเหรอแมน สองลูกลูกสอง กับพี่มายาวดีก็สวัสดียามเช้าวันเสาร์ จ้าเฮงๆปังๆจ้า มาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณมากจะเปิดเพลงเต้นอยู่ อาบน้ำเนาะอาบน้ำสาย ตื่นสายด้วยหลากเนื้อเนาะ สวัสดีค่ะ คุณให้ตายไปกับใจกอดๆจ้า พี่มายาวดีที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกนะคะ พี่มายาวดีก็สวัสดีกอดๆจ้า ต้องอ่า มีเพื่อนอีกท่านหนึ่งร้องนะท่านท่านจำเนื้อได้ไหมสุดยอดมากเลย คุณทัศนีถาม ถามพูดถึงอยู่กับว่า ว่าทำไมไม่เห็น คนออกมาลง น้องก็ไม่มี น้องก็ไม่มีอันที่จะลงแล้ว <laughs> ดี ก็อ่านแต่ชื่อก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆมาเยอะ ตากเนื้อตีอ่าวแดดบ่มี ไม่ถ้าไม่มีแดดก็ไม่ตากนะเพราะว่าสีจะไม่ค่อยสวย ก็ถ้ามีแดดก็อยากจะตาก โอ้อึ้งเลย คุณลุนีก็สวัสดีค่ะก็ก่อนนะคะคุณมายาวดีเล็กจะกินอะไร ไข่ดาวบอก มาอยู่แต่สายไงทำสาย มาสายจัง มาสายนะคะเพื่อนๆวันนี้ อัน เวลาเรานั่งคุณทัศนีจำเนื้อไม่ได้เพราะว่าคุณทัศนีไม่ค่อยได้ร้อง นะคะสวัสดี creator ทุกๆท่านนะคะสวัสดีทุกกัลยาณมิตรนะคะสวัสดีลูกค้าสวัสดี เอฟ ซี สำหรับการตรวจสอบ รู้สึกว่าจะส่งงานน้อยหน่อย โอ้ โอ้ลงไลฟ์แล้วจะได้รีบสั่งเนี่ยนี่สั่งอะไร ลูกค้าสั่งอะไรบ้างเนาะ ผ่านมาไม่ได้แวะยายแขกเลยน้องใน หรือน้องซีสาธรเนาะ ก็ มาสายมาสาย จ้า เอาที่สะดวกตามสบายนะคะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ พี่มายาวดีจ้า ขอบคุณทุกๆ user นะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ การเป็นงานก็สั่งได้นะคะน้องคุณทัศนีก็ บริการส่งนะคะเนาะ ผ่านแล้วใช่ไหมเนาะคุณทัศนีเนาะ เพื่อนๆก็รอลุ้นกันใหญ่เลย ยังค่ะคุณทัศนีก็รอ รอมาอยู่ค่ะวันนี้ วันนี้มาสาย บ้านงานช่างอะนะจ๊ะ ก็ขอมอบดอกไม้ให้คนขยันจ้าขอบคุณมากนะคะดอกไม้สวยๆวันนี้ดอกไม้มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยกันแหละ ขอบคุณทุกๆ user นะคะคุณทัศนีได้เวลาลงแล้วจ้ะเพื่อนๆขอนอนฟังเพลงเสียงเพราะมากเป็นเสียงแหบๆสั่นๆค่ะคุณทัศนี ก็เหลือน้องใน พี่บุญเรียนก็เดินทางปลอดภัยครับผม พี่บุญเรียนก็สวัสดีน้องมายาคนสวยจ้า ตัวนี้ก็ชอบเพื่อนพูดฟังเนาะ นะคะเนาะ ยังไม่มาเลยทำซ้ายวันเนี้ย ผมก็เยิงอยู่หมดเลย ไม่มีเวลาทำ จะได้สามสีแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็ไม่ทำกัน พี่มายาวดีก็กอดกอดเฮงๆปังๆจ้า ให้ตายไปกับใจก็ฝนตกเย็นสบาย ใช่ ฝนตกเย็นสบาย เพื่อสร้างความมั่นใจ ยิ่งใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส ให้ตายไปกับใจก็สวัสดีคุณยายเรียนนะคะ สายเลยค่ะ สายมากๆเลย ดูสิ สาย โอ้ยเพิ่งก็ได้ของฝากแท้ พี่เย็น ของฝากไหม คุณแกงการูก็สวัสดี คุณบุญเรียนจ้า พี่บุญเรียนก็สวัสดี สวัสดีเรียนจ้า แป๊บๆจะวันอาทิตย์อีกแล้วเนาะ วันนี้วันเสาร์ ทักทาย พี่มายาวดีก็เพิ่มพลังบวก ใจบวก สิว่าแต่พี่หยังน้อน้องก็จักสิลงผม ซีสาธรนะครับผม น้องในนะครับผม อ่านชื่อเล่นนะครับผม วันนี้คุณทัศนีก็ขึ้นสายเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ สิบสองนาทีเนาะ คุณยินดีต้อนถ่ายรูปกับ เอฟ ซี หน่อยสิ ผ่านมาแล้ว โอ้โห ไม่แวะ ไม่แวะพี่เลย ลูกค้ามาสี่เจ้าแล้ว มาถามสี่เจ้าแล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ หัวใจสีแดงสวยเลยจ้า เช้านี้บรรยากาศดีดีฝนไปกับกิจกรรมบุญบั้งไฟไม่มาเลย <laughs> ให้ตายไปกับใจก็กินกาแฟกันจ้าพี่ประเสริฐเนาะ